ครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆและอาจารย์ที่รักการเลี้ยงของเขา ว่าจะเป็นสายมงคลสายต่อต่อพะเนียดต่อดินหรือต่อกิ่งทุกทุกกันครับ เมื่อนี้ มาจอบร้อยครับนัดกับทัดสสครับ เพิ่นว่ามีพิกัดเด็ดว่าท่านนี่ เลยเขามาครับ เพิ่นว่ามีแต่นกเสียงตัวเสียงดีๆว่าท่าน ที่ตัวเสียงใหญ่ๆว่าท่านเพิ่นว่า เลยลอยมาครับเมื่อนี้ มาผู้ละตัวครับ วันนี้เพชรจำปาก็เอากล้องไก่มาแล้วครับใส่ไว้แล้ว อากาศดีครับเมื่อเนี่ยบรรยากาศดี ผมว่า ค่ายเพชรเล็กดัดออกบ่ครับเมื่อเนี่ย นี่มันเป็ดหินกวางลอยออกอยู่เมื่อเนี่ย เอาไว้หน้าคือเก่าแหละครับ คิดว่า นะครับท่านสสกำลังใส่ครับ นกขันลายครับ ออกรอบหน้าคิดว่าคงจะมานี่นะครับเมื่อนี้มา เซอร์เวย์เบิ่งซื่อครับ ครับเอาว่าติดตามมึงครับ ว่าสิมีเตรียมบ่มื้อนี้ ครับ หลังจากกินข้าวแล้วครับ รออยู่ข้าวหนึ่งครับรุ่นกันครับ เจ้ากองไก่ครับท่านสสว่าตาต่อตาใส่กันมาท่านนี่ เป็นกำลังมาครับ ซ่องมากับพ่เห็นครับแต่ว่าบัดมาเบิ่งใกล้ๆบัด คือมีนกมาง่อยอยู่ครับ อ่างครับ อ่างเจออ่างมือนี่ครับเรียบร้อยเลยครับ นี่ละ มาแล้วอ่างสามมือนี่ท่านรส สุดยอดเลยว่ะ เรียบร้อยครับ เจ้ากล้องไก่จัดให้ครับนี่ละ สุดยอดครับ โอ้ได้นกอ่างไปเลี้ยงอีกแล้วครับรอบนี้ ครับ นี่ครับ เมียเปียดเลียด เดี๋ยวลงมาเบิ้งท่านสสผู้สันทัดกรณี
อ่างอ่างครับอ่างเสียง
แต่ว่าที่แน่ๆได้อ้างเหรอครับเมื่อนี้อ้างสามไหม
เสียงโคตรถุ่ม
โอ้เสียงดีครับนกตัวนี้
มวนมวน
โอ้
อ่างไหลไปยังไง
มันนั่งฟังเอาคักให้นกอ่าง
ไหลเป็นเจ้าพุทโธไปเลยสิ
โอ้
โอ้โหโอ้โหไปเลยไหม
มันเป็นเขาท่าซะเรื่องมัน
ว้ายว้ายคุ้มตาแล้วอ่าง
สมจอบลอยอยู่เนาะ
ผมจอบถอยอ่ะ เอาแห้งเด้อผู้ลังคนเด้อ
โอ้มันได้ตัวได้ตัวมักให้ ได้ตัวมักให้เด้อบาน
ลอยเอานกอ่างนี้จาก
มีเปียดเลียด
อย่าเจอโอ้งาหลายปานใดก็ยังเหยียบอยู่
อ๋อ
หมาแต่ละนกต่อตัวนี้
กล้องไกลแล้ว
เออ คือปานนักมวยค้รับ
เอิ้นเฮ ย
เลียดเลียดเลย
ลำพ่อซองมามันบดีนละแม่มันนั่นลงตะแคง
ลักษณะนกมันถือกนก
โอ้
คนหรือว่ามาเบิ่ง นี่จัก
โอ้ยกับตาตัวตาใส่กันคักไฮเว้ย
โอ้ยหูโหโหเลย อ๋อ แน่นอนแต่ว่า
โอ้สุดยอดครับ อ่างของแท้นั่งฟังป่านนี่เนาะท่านสส
นกเอานี่ใช้ได้เลย โอ้ยบ่มีหมกเตะ
โอ้สุดยอดเลยว่ะ
พี่น้องเอ้ย มีหมกเตะ แน่นอนแน่นอน
เพลงไหนท่านสส
งามงามงาม
เนาะ
อืมอืมได้ข้อ
โอ้ได้ยินคักดินเงียมาอ่างสามแม่นกตัวนี้แม่
โอ้ ไล่ไล่อ่างเลยครับ เห็นมั้ยเนี่ย
นั่น โอ้สุดยอดครับ
ม้วนม้วน
สุดยอดแมนนี่ลี
ขาวม้วนอ้อม
ของแท้เอาท่านสส
กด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  กดสักวันมันสิล้างบาด เอาขามาคุ้มมันนี่ก่อน ไข่ เป็ดจำปาเด็กของดีเลยครับ อ่าง เสียงมวนขนาดเลยนกตัวนี้
ได้ยินแท้เลย
เนี่ยฟังจอบฟังเอา นกเถือกทั่วบอกก็ยังบ่ไปเอาอยู่
เพื่อความชั่วเนาะ
เพิ่นว่าบ่แม่นบ่แม่นว่าซั่นว่า
เพื่อความชั่วเนาะ
คู่ใจกันตั้งโดนเงียบไปทั้งคู่กับแม่นทันตัวว่าซั่นดอก สิแม่นตัวแม่มันแล้วโดดขึ้นไปมัน
แม่น
มา เต็ม
วัดแต่ว่า
อืม
จอดเจ็บเห็นชัด
บ่มี <laughs> บ่มีเล็บง่าเล็บเงื้อเขาติ
มาสุดยอดแล้ว
ง่าบ่เงื้อบ่สนหรอกว่าแต่เป็นอ่างติ <laughs>
โอ้อ่าง อ่างสาม
เอาแล้ว
ฟังเอาคักให้โอ
ได้ของดี้แล้ว
กล้องไก่จัดอีกแล้วมั้ง
อ่ะมาแล้วเด้อทีมงานเฮา ค่ายเพชรจำปาจัดหนึ่งแต้ม ไปก็ได้เวลาเอาลงพอดีแล้วเฮา
ครับไป
ไปกลับบ้าน
ครับผม
คุ้มค่าแล้วล่ะเมื่อนี้ ส่วนคนมานอกเจ้าของเจ้านี่ไหมมันไหม บ่มีหมู่เป็นไปว่าได้ครับจอนก มันตกส่วนกัน
นี่แหละครับ จัดอยู่ใกล้ๆนะครับ เอานกมาใส่ห้องกันซอยอยู่นั่นครับสู้กันครับอยู่ครับแต่ว่าเหยียบครับ เอาห้องยึดจำปาลงมาเที่ยวเดียวครับเรียบร้อยเลยครับ อ่างสามครับเมื่อนี้ เสียงกลางโล่งครับ แต่ว่าใส่ได้ครับอ่างตัวนี้ ในเวลาสิบหกนาฬิกาพอดีมาท่านสส ครับ ก็คงจะกลับแล้วครับ ครับขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับชมช่องมิตรภาพลำน้ำพองทุกทุกท่านแหละครับวันนี้เพชรปันทาครับเพชรจำปาก็ลาไปก่อนครับ โอกาสหน้าว่ากันไหมครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ